ในการพายเรือตามแม่น้ำเจ้าพระยานั้นผมได้พายเรือตั้งแต่บริเวณปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์มาจนกระทั่งถึงบริเวณปากอ่าว แม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณจังหวัดสมุทรปราการ และได้จัดทำเป็นวิดีโอเป็นตอนๆไว้และตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับคือจะเริ่มต้นจาก สะพานกรุงเทพไปจนถึงสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมได้นำเรือมาลงที่บริเวณวัดวรจันยาวาส เพราะว่ามีท่าที่สะดวกสบายซึ่งอยู่ห่างจากสะพานกรุงเทพไปทางทิศเหนือเนี่ยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แต่การทำคลิปของผมนั้นผมเริ่มที่สะพานกรุงเทพ มาถึงสะพานกรุงเทพไฟก็ยังสว่างอยู่นะครับ เพราะว่าต้องมาพายตอนเช้าถ้ามาตอนสายๆแล้วเนี่ยจะมีเรือวิ่งแล้วก็จะเกิดคลื่นในแม่น้ำและคลื่นในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเป็นคลื่นที่กระทบเข้าหาฝั่งกระทบเข้าหาตอม่อสะพาน เมื่อคลื่นเข้าหาฝั่งแล้วไปโดนฝั่งที่เป็นซีเมนต์นะครับเป็นเขื่อนก็สะท้อนกลับมันก็เท่ากับเป็นสองเท่าสามเท่าลักษณะของคลื่นก็จะไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบยากแก่การพายเรือมากจึงต้องพายตอนเช้านะครับ สะพานกรุงเทพนั้นเป็นสะพานแรกๆเลยนะครับแต่เดิมนั้นก็จะมีสะพานหลักๆอยู่สามสะพานคือสะพานกรุงเทพสะพานพุทธแล้วก็สะพานกรุงธนทั้งสามสะพานนี้เป็นสะพานเหล็กนะครับสามารถเปิดให้เรือผ่านได้โดยเฉพาะสะพานกรุงเทพ จำเป็นต้องเปิดให้เรือผ่านครับเพราะว่าทางด้านด้านในของแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีหน่วยงานที่เกี่ยวกับการใช้เรือมากเช่น กองทัพเรือที่ตั้งอยู่ที่บริเวณพระราชวังเดิมใกล้ๆกับวัดอรุณ แล้วก็เรือ เรือสินค้า แล้วอีกอีกที่สำคัญประการหนึ่งก็คือเรือประมง เพราะว่าบริเวณเลยสะพานกรุงเทพเนี่ยไปประมาณสักหนึ่งกิโลจะเป็น จะเป็นองค์การสะพานปลาซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเรือเข้ามาจอดแล้วล่ะครับ แต่ในปัจจุบันสะพานกรุงเทพยังเปิดได้นะครับผ่าให้เรือผ่านได้ ผมย้อนภาพไปอีกภาพหนึ่งครับตอนหลังตอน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 ย้อนย้อนภาพไปนะครับ สะพานกรุงเทพนั้นแต่เดิมนั้นเป็นสะพานเดียวนะครับต่อมาก็มีการสร้างสะพานขึ้นมาอีกสะพานหนึ่งตามถนนพระรามสาม ข้ามไปยังฝั่งธนบุรีเป็นสะพานที่เปิดไม่ได้แต่มีความสูง นะครับเรือสามารถผ่านได้นะครับ เอาละครับ จากนั้นนะครับเราก็พายเรือเข้าไปที่บริเวณสะพานกรุงเทพนะเห็น เรือสินค้าสองลำสีแดงจอดอยู่ทางด้านซ้าย เราพายเข้าไประหว่างสะพานใหม่กับสะพานเก่านะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปตรงกลาง นะครับก็จะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ทางด้านซ้ายเมื่อเลยสะพานกรุงเทพไปแล้วนะครับไปทางทิศใต้นะครับเรากำลังพายไปทางทิศใต้ทางด้านซ้ายเป็นที่ทำการของกรมศุลกากร นะครับเยื้องออกไปก็เป็นเรือสีแดงจอดอยู่สองลำนะครับ แล้วก็ผมก็เอากล้องถ่ายรูปถ่ายไปทางด้านทิศตะวันตกหรือฝั่งธนบุรีก็มีเรือนำเที่ยวจอดอยู่ประมาณ สองสาม ลำ เรือพวกนี้นะครับถ้าวิ่งออกมาแล้วเนี่ยคลื่นมันจะใหญ่มากเลยนะครับ และที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นก็คือเป็นวัดนะครับวัดบุคโล แล้วก็มีตึกสูงอยู่หนึ่งตึกทางด้านซ้ายมือ เลยตึกไปทางด้านซ้ายมืออีกนิดก็จะเป็นวัดดาวคะนอง และตรงข้างๆวัดดาวคะนองนั้นจะมีคลองดาวคะนองอยู่นะครับ เมื่อเข้าไปประมาณสักห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรก็จะไปถึงบริเวณ คลองด่าน ซึ่งสามารถต่อเนื่องออกไปทาง ถนนพระรามพระรามสองและไปทางมหาชัยได้ซึ่งผมก็พายเรือไปเรียบร้อยแล้ว คลองทางด้านฝั่งธนเนี่ยประมาณยี่สิบคลองแต่ละคลองมีความยาวประมาณหนึ่งกิโลไอ้โทษครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรหรือบางคลองก็ยี่สิบกว่านะครับผมได้พายมาแล้วทุกคลองครับและจัดทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ตรงบริเวณวัดดาวคะนองที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับถ้าเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตรนั้นจะเป็นที่ตั้งของสถานีตำรวจนครบาลบางขุนเทียนเดิมนะครับอ้าวเรากลับมาทางด้านฝั่งของ อ่าด้าน แม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับเมื่อผมเลยสะพานกรุงเทพมาแล้วผมก็หันกล้องกลับเข้าไปถ่าย รูปสะพานกรุงเทพอีกนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าสะพานกรุงเทพนั้นสะพานเดิมนะครับไม่ใช่สะพาน ใหม่นะครับจะมีโครงเหล็กอยู่ใช่ไหมครับแล้วบริเวณกลางสะพานเนี่ยจะไม่มีโครงเหล็กตรงนั้นแหละครับ เป็นลักษณะของพื้นที่สะพานที่จะเปิดขึ้นเพื่อให้เรือผ่านนะครับ เอาละครับจากนั้นเราก็มาผ่านเรือตรงนี้เป็นอู่ซ่อมเรือนะครับ อู่ซ่อมเรือ นะครับให้เห็นอีกทีนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีเรือจอดอยู่หลายลำอู่ซ่อมเรือนี้เป็นอู่ลอยนะครับก็คือเขาสามารถที่จะทำการซ่อมเรือขณะที่เรือนั้นอยู่ในแม่น้ำได้ อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือจะมีอู่ตัวอู่นั้นก็คือสีเหลืองเห็นไหมครับเป็นสองข้าง อันนั้นนะครับเป็นคล้ายๆเป็นกล่องยื่นยาวเข้าไปตามความยาวที่เขากำหนดไว้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพื้น เป็นพื้นเหล็ก แล้วก็โป่งด้วยนะครับโป่งด้วย เวลาเขาจะใช้งานเขาก็จะเอาเติมน้ำลงไปในในในอู่นี้นะครับโดยที่ยังไม่มีเรือเข้าไปอยู่กลางนะครับจนกระทั่งอู่เนี่ยมันก็ค่อยจมลงไปนะครับ เกือบมิดนะครับและจากนั้นเขาก็ดึงดันผลักเรือเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ตรงกลางของอู่นะครับตรงระหว่าง ตรงตรงกลางของอู่อู่ลอยเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เอาเหล็กเอาไม้วางคานให้เรียบร้อยแล้วก็ดูดน้ำจากอู่นี้ออกคือดูดออกดูดน้ำจากส่วนที่เป็นเหลืองๆอะแล้วก็ด้านล่างออก เมื่อน้ำมันออกมาเรื่อยๆนะครับอู่มันก็เบามันก็ลอยตัวขึ้นลอยตัวขึ้นจนอยู่ในสภาพเช่นนี้ ก็เป็นเหตุให้เรือเนี่ยมันอยู่บนบกทั้งลำเลยนะครับไม่สัมผัสกับน้ำนะครับนี่ก็คือวิธีการในการ ทำให้อู่ อู่ลอยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปลอยน้ำได้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาครับก็เราทำให้พระพุทธรูปมันโป่งๆ แม้แต่เอาดินมาปั้นๆโยนในน้ำก็ยังลอยเลยครับนะครับเรื่องวิทยาศาสตร์แบบนี้นะครับ คนไทยก็ยังไม่ไม่เข้าใจแล้วก็ยังไปศรัทธาอย่างงมงายนะครับเชื่อในหลักไสยศาสตร์นะครับ กราบไหว้ในสิ่งที่มันไร้สาระ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ห้ามนะครับที่ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่จะไป ใช้วิชาทางไสยศาสตร์เพราะวิชาทางไสยศาสตร์นั้นมันก็ยังดี ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ เพราะยังเชื่อกฎของกรรมบ้างยัง ทำความดีอยู่ได้บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นภิกษุนะครับ การใช้วิชาไสยศาสตร์นั้นท่านพุทธองค์ห้ามห้ามอย่างเด็ดขาดเลยนะครับห้ามทำเลยนะครับมีพระวินัยไว้ชัดเจนถ้าผู้ใดทำนี่ก็อาบัติ นะครับหรืออ้างตนว่าตัวเองนั้นมีฤทธิ์อย่างนู้นเรื่องนี้ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีก็ปาราชิกขาดจากความเป็นภิกษุ หรือถ้ามีฤทธิ์แล้วไปแสดงฤทธิ์ให้ชาวบ้านเขาเห็น ก็เป็นบาปก็เป็นก็เป็น ก็เป็นอาบัติเหมือนกันนะครับ เอาละครับเพราะฉะนั้นภิกษุบางรูปก็เอาอุปกรณ์เครื่องมือเช่นบาตรเนี่ยไปทำมาหากินนะครับให้ได้มาซึ่งเงินซึ่งทอง ซึ่งการมาบวชในพุทธศาสนานั้นเพื่อละกิเลสละความโลภแต่ไปเพิ่มกิเลสเพิ่มความโลภ นะครับผมจะได้จัดทำคลิปอีกคลิปหนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะพูดแต่เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยแล้วเข้าไปในวัดนะฮะจะไปถ่ายรูปต่างๆอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปจากพระไตรปิฎก ผมก็จะพูดให้หมดเลย รออีกสักปีฮะปีหน้าผมทำแน่นะครับ จะได้จัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปสักทีนึงครับก่อนจะตาย นะครับ ไปอ้างพุทธคุณไปอ้างธรรมคุณสังฆคุณ อยู่ยงคงกระพันไม่ใช่ครับไม่มีแล้วครับในศาสนาพุทธคำสอนพระพุทธองค์ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่หากินกันนะฮะเอาง่ายๆหากินกันแล้วคนพวกนี้ไม่เคยเจริญแล้วครับนะมันลำบาก เอาละครับเราพูดถึงอู่เรือแบบนี้ดีกว่านะครับ อู่เรือแบบนี้ครับเราสามารถพานักเรียนนักศึกษาเข้ามาและอธิบายนะครับดูงานนะนักเรียนผ่านไปผ่านมาทุกวันก็ไม่เคยรู้ว่านี่มันคืออะไร นะครับอ้าวเราก็ผ่านไปนะครับ อู่ลอยนะครับ ก็ดูภาพสวยๆไปเรื่อยๆนะครับ เราพายเรือไปเรื่อยๆทางฝั่งขวานะครับขวามือที่ผมพายอยู่นี่นะครับก็เป็นทางทิศตะวันตกแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นทางทิศตะวันออกเรามุ่งหน้าไปทางอ่าวไทยนะครับไปทางจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็พบอู่ลอยอีกอู่หนึ่งแล้วนะครับแต่เขาได้กั้นเป็นสแลนสีฟ้าเอาไว้นะครับทางด้านขวาโทษทางด้านซ้ายก็จะมีตึกนะครับเป็นรูปทรงกลมสีขาวๆอยู่ เราก็ผ่านมาทางด้านหน้าของอู่ก็พบว่าเป็นเรือ ที่มีชื่อว่า พี ซี ที นะครับกำลังจอดซ่อมบำรุงอยู่บนอู่นี้นะครับ เรือนี้ก็หนักพอสมควรนะครับแต่อู่นี้ก็ยกเรือนี้ขึ้นมาได้นะครับไม่ใช่เรื่องพิเศษวิโสอะไรเลยนะครับไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์อะไรเลยเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับถ้าเราเข้าใจหลักวิทยาศาสตร์แล้วเราก็อยู่ได้ดีขึ้นนะครับ ทางด้านขวาก็เป็นเรือ เรือนำเที่ยวรับประทานอาหารชม กรุงเทพในเวลาค่ำคืนแล้วก็มีวัดวัดหลังนี้วัดนี้นะครับคือวัดดาวคะนองนะครับที่มีคลองอยู่ทางด้านข้าง เราก็ผ่านเรือเรือเหล่านี้ท่าทางว่าน่าจะมาซ่อมบำรุงแล้วครับเพราะมีสนิม เรือที่เห็นอยู่ลำนี้นะครับลำนอกลำลำลำเล็กเนี่ยนะก็คือพวกเรือดันเวลาเรือใหญ่จะจอดเข้าท่าบางเข้าท่าเทียบท่าบางครั้งก็จอดลำบากต้องใช้เรือพวกนี้ ดันฮะดันที่บริเวณด้านข้างของเรือเนี่ยครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายก็เอายางรถยนต์มาไว้ข้างหน้าและจุดที่ดันเรือเขาก็จะมีตำแหน่งบอกนะที่เรือใหญ่ก็มีตำแหน่งบอกไว้ว่าให้ดันตรงจุดไหนจุดไหน เพราะตรงจุดที่ดันนั้นมันจะมีความแข็งแรงไปดันตรงจุดอื่นอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับเรือได้นะครับก็เป็นหลักทางด้านของเรือเขานะครับ นี่ก็ด้านหน้าครับหัวเรือ ทอรัสนะครับ นี่ก็มีเรือ ลากจูงเรือดันอีกนะครับ เรือลำนี้ก็เป็นมีขนาดใหญ่นะครับ เวลาพายเข้าไปใกล้เรือก็รู้สึกว่าตัวเราเล็กลงนะครับแล้วเราก็มีท่าเรือ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ตอนนี้ก็มีตึกนะครับ อยู่ทางด้าน ริมฝั่งแม่น้ำนะครับ เราพายเรือไปเรื่อยๆขณะนี้เราพายเรือชิดอยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับผมไม่กล้าพายข้ามไป เพราะแม่น้ำมันกว้างอาจจะมีเรือวิ่งสวนมาเราก็ไม่รู้ แล้วก็มีเรือลากจูงสำหรับลากจูงเรือเรือบรรทุกหรือเรือเรือลำเลียงนะครับห้าลำจอดเรียงกันอยู่ ขณะนี้เรือในแม่น้ำเจ้าพระยานี่มีมากจริงๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งขวาก็จะเป็นโกดังเข้าใจว่าเป็นโกดังข้าวสารเก่า แล้วก็มีเรืออีกแล้วครับขึ้นอยู่บนอู่แห้งนะครับ อันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับวิธีการของเขานะครับชัดเจน แล้วก็มีตึกนะครับ แล้วก็มีตึกเป็นรูปสามเหลี่ยมยอดสามเหลี่ยมนั้นนะครับของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ เราเริ่มเห็นสะพานพระรามเก้าอยู่ข้างหน้าแล้ว เห็นไหมครับว่า ผมพายเรือมุ่งหน้าไปทางอ่าวไทยแต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นข้างหน้าผมก็แสดงว่าตรงนี้แม่น้ำตรงนี้มันจะโค้ง ขณะนั้นก็มีเรือเดินทะเลลำหนึ่งเป็นเรือบรรทุกน้ำมันวิ่งสวนขึ้นไป เรือแบบนี้นะครับลูกคลื่นไม่แรงลูกคลื่นนั้นจะเป็นลอนใหญ่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะราบเรียบไม่มีปัญหากับการพายเรือของเราเพราะเราสามารถที่จะโต้คลื่นการโต้คลื่นนั้นเราอาจจะโต้คลื่นโดยใช้หัวโต้โต้คลื่นเข้าไปหรืออาจจะใช้ด้านข้างนะครับถ้าลูกคลื่นมันเป็นลอนใหญ่ๆก็ด้านข้างได้นะครับ ก็ต้องฝึกพอสมควรนะครับแล้วมีเรือลากจูงขนาดเล็กสองลำจอดอยู่นะครับ จากนั้นเราก็มาถึงบริเวณหน้าวัดอินบรรจง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บริเวณริมถนนพระรามสามนะครับเลยจากตรงนี้ไปนะครับไปข้างหน้าเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรก็เป็นแนวของถนนพระรามสามแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรือที่บรรทุกหินดินทราย แล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายหินดินทรายขึ้นนะครับเพื่อเอามาถมที่ มีตึกทางด้านสีขาวๆอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็พายเรือไปเรื่อยๆเรือบางลำก็เป็นเรือ ลำเลียงนะครับเรือแบบนี้ที่มีหลังคาแบบนี้น่าจะเป็นการลำเลียง ลำเลียงสิ่งของนะครับหรือสินค้าจากบริเวณเรือใหญ่ที่จอดอยู่ที่บริเวณเกาะสีชัง แล้วชักลากเข้ามาในแม่น้ำหรือบางครั้งก็จะบรรทุกสินค้าจากทางด้านของอยุธยาหรือทางด้านของจังหวัดลพบุรี สระบุรีนะครับผ่านตามแม่น้ำมาแล้วก็ไปที่ปากอ่าวไปเทียบกับเรือใหญ่แล้วก็ขนถ่ายสินค้าจากเรือเล็กขึ้นเรือใหญ่เพื่อนำส่งออกไปยังต่างประเทศ เราพายไปเรื่อยๆ ก็มีตึกสูงๆอยู่นะครับ แล้วก็มีบ้านที่สวยงามอยู่นี้หลังนี้นะครับสวยมากนะครับมีจั่วสองสามด้านเลยนะครับ แล้วก็มีซากเรืออยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็เราก็มาถึงห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ดนะครับที่ติดอยู่กับถนน พระรามสามนะครับในช่วงสัก สองสาม อาทิตย์ที่แล้วก็มีการ โปรโมทนะครับมีคนเยอะเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีอาคารนะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารของฝั่งทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ เราพายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีบ้านที่เป็นไม้ หลังใหญ่โตเลยนะครับอนุรักษ์ไว้อย่างดีเลย ฝั่งตรงข้ามตรง ก็มีเรือสีฟ้าจอดอยู่เป็นเรือเดินทะเลมีเครนปั้นจั่นสำหรับยกสิ่งของ ยกสิ่งของขึ้นและลงนะครับ อ่านะครับแล้วก็ผ่านมาที่ตึกสูงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวนี้ก็เป็นเรือลากจูงนะครับเรือลากจูง ที่สามารถที่จะลากเรือ เรือเรือลำเลียงสินค้านี่ครับเรือเหล็กนี่ครับออกไปทางอ่าวไทยได้แล้วก็ดึงกลับเข้ามา โยงกลับเข้ามานะครับ ซึ่งการที่จะเดินทางออกไปทางอ่าวไทยนั้นก็ต้องดูคลื่นลมพอสมควรอันนี้ก็เป็นลักษณะของเรือโยง ที่เป็นการโยงเรือ ย้อนเข้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับ นี่ก็เรือลากจูงจอดรอทำงานอยู่นะครับ สีสันสวยงาม บริเวณบ้านเรือนประชาชนริมฝั่งแม่น้ำทางด้านทิศตะวันออก แล้วก็เราก็มาถึงโรงเรียนวัดบางโครนอก นะที่อยู่บน ฝั่งนะครับทางด้านตะวันออกทางด้านซ้ายมือเราแล้วก็มีเรือสปีดโบ๊ท แล้วก็มีท่าเรือมีอู่เรือ แล้วก็มีเรือใบพวกต่างๆนะครับ และเราก็มาถึงบริเวณสะพานพระรามเก้า ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนั้นก็เป็นที่ตั้งของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับตั้งมานานแล้ว ยอดแหลมเป็นสามเหลี่ยมนะครับดูแล้วสง่าดีนะครับ แล้วก็ สะพานพระรามเก้าเดิมนั้นก็จะเป็นเสาสีทองทองฮะเป็นลักษณะสะพานขึง มีเส้นลวดใหญ่ๆนะครับ โยงออกไปทางสองข้างของสะพานและขึงตัวขึงให้เกิดความมั่นคงนะครับเป็นเสาเดียวนะครับ ต่อมาได้มีการสะพางสะพานพระรามเก้าแห่งที่สองซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ของสะพานเดิม คราวนี้เขาตั้งขึ้นมาเป็นลักษณะของเสาสอง เสาคู่นะครับสองเสาด้านละเสาฝั่งแม่น้ำด้านละเสาแต่เสานั้นได้เป็นลักษณะของเสาคู่ และเป็นซีเมนต์ที่มีความแข็งแรงมาก น่าจะแข็งแรงมากกว่าเสาเดี่ยวที่เป็นสีทองของสะพานเดิมนะครับ เอาละครับก็มีเรือของกรุงเทพมหานครหรือเรือของหน่วยงานต่างๆมาจอดอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานพระรามเก้าฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ขณะนั้นก็มีเรือลากจูงกำลังลากเรือเหล็กนะครับซึ่งบรรทุกสินค้าเต็มลำเลยนะครับ ที่บรรทุกมาจากทางด้านของอ่าวไทยที่ลำเลียงมาจากเรือเดินทะเลเพื่อจะมุ่งหน้าไปทางอยุธยา นะครับลำเลียงสินค้าขึ้น อาจจะไม่ถึงอยุธยาก็ได้นะครับเพราะบริเวณปทุมธานีก็มีท่าเทียบเรือมีท่าขนถ่ายสินค้าจากเรือ แบบนี้อยู่หลาย ที่นะครับที่ผมพายเรือผ่านมาท่านย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะครับเพราะผมได้พายมาตลอดลำน้ำเลยนะครับ และสะพานที่กำลังสร้างใหม่อยู่ทางทิศใต้ของสะพานพระรามเก้าหรือเป็นสะพานพระรามเก้า สะพานที่สองนั้นนะครับก็มีการก่อสร้าง เกือบจะแล้วเสร็จแล้วนะครับแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นเราก็แวะเข้ามาทางด้านทางด้านซ้ายซึ่งเป็นสวนสาธารณะอยู่บริเวณใต้สะพานใต้สะพานพระรามเก้านะครับเมื่อก่อนผมก็มาออกกำลังกายบ้างเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็พายเรือไปทางด้านซ้ายเราก็ถ่ายภาพไปยังบริเวณสะพาน ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับเกือบจะต่อเชื่อมกันแล้วนะครับ การสร้างสะพานนั้นก็เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างหนึ่งนะครับแต่เมื่อสร้างไปแล้วก็จะมีเครื่องมือเครื่องไม้ความเชี่ยวชาญความสามารถของคนเนี่ยเพิ่มขึ้น สะพานต่อๆไปก็จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างจะถูกลงนะครับเพราะมีอุปกรณ์เครื่องมืออยู่แล้วมีโน้ตฮาวอยู่แล้วนะครับ ก็จะชนกันแล้วนะครับ เนี่ยตามนี้นะครับ และขณะที่ผมพายเรือลอดใต้สะพานพระรามเก้าที่กำลังสร้างใหม่อยู่นั้นก็มีเรือไม้ลำหนึ่งครับสีแดง ตัวเล็กนิดเดียวลำเล็กเล็กนิดเดียวกำลังลากนะเรือเหล็กนะครับจำนวนสองลำนะครับ เคลื่อนที่เข้าไปทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าไปด้านใน ก็เห็นแล้วก็ น่าแข็งแรงนะครับเครื่องก็มีความแข็งแรงเรือก็มีความแข็งแรง สามารถลากเรือขนาดใหญ่ลงไปได้นะครับแล้วก็มีตึกอยู่สามตึกอยู่ทางด้านทิศตะวัน ตกนะครับ นะครับ สามลำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สองลำนะครับ แล้วก็หันกลับมาถ่ายภาพของสะพานพระรามเก้าแห่งที่สองอีกครั้งหนึ่งให้เห็นโครงสร้างที่ชัดเจนนะครับ และ เราก็พายเรือไปทางด้านทิศใต้ สองข้างนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นโกดังเก่า เป็นลักษณะของโกดังบรรทุกเก็บสินค้า เมื่อก่อนก็คงจะเป็นพวกข้าวข้าวโพดพวกนี้นะครับมันสำปะหลัง นะครับเพื่อจะลำเลียง ออกไปยังต่างประเทศ เมื่อก่อนนี้ก็จะมีเรือเดินทะเลเข้ามาอัดลำไม่ใหญ่นักก็มาเทียบท่าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังคงมีเรือไม้ที่ทำหน้าที่ลากจูงในอดีตจอดเรียงรายกันอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเรือเหล็กแล้วนะครับแข็งแรงขึ้นเครื่องใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นวัดราชบูรณะนะครับ แล้วก็ริมสองข้างนะครับ เรามาถึงตรงนี้นะครับก็เป็น วัดนะครับ วัด วัดทองบนนะครับเป็นวัดทองบน ที่อยู่ทางด้านซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็บริเวณถัดจากวัดทองบนมานิดก็เป็นท่าเรือสาธุประดิษฐ์มีป้ายเขียนไว้ชัดเจน ท่าเรือนี้ก็มี สามารถจะข้ามฟากไปได้นะครับไปยังฝั่งนู้นได้นะครับไปอีกฟากหนึ่งคือด้านทิศตะวันตกได้ ท่าเรือสาธุประดิษฐ์เมื่อก่อนนี้ก็เจริญนะครับเมื่อก่อนนี้อยู่ในท้องที่ของสน.วัดพญาไกร ปัจจุบันก็แบ่งเขตท้องที่ ตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เอ็ด นะครับ ไปอยู่กับสน.บางโพงพางเป็นพันเป็นสน.ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ เอาละครับเราก็พายเรือไปเรื่อยๆแล้วก็มีเรือเหล็กนะครับจอดอยู่นะครับ มีอุปกรณ์ในการสำหรับขนถ่ายสินค้าคือตัวเครนนะครับ แล้วเราก็พายเรือผ่านมา ผ่านเรือบรรทุกแก๊ส แอล พี จี ถังสีแดงนะครับจอดอยู่ทางด้านซ้าย <coughs> ของฝั่งแม่น้ำ เป็นเรือขนาดใหญ่และ ต่อเนื่องไปก็จะมีโครงสร้างของ ท่าเทียบเรือ ที่เป็นซีเมนต์ ตกค้างหลงเหลืออยู่บริเวณริมตลิ่ง อยู่หลายอันนะครับ เนี่ยหลายอันเลยนะครับ และเราก็เห็นสะพานภูมิพลหนึ่งแล้วนะครับ สะพานภูมิพลหนึ่งนั้น ก็จะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในส่วนแรก และต่อเนื่องด้วยสะพานภูมิพลสองก็จะไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนที่สอง ซึ่งหมายความว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนนี้จะโค้งไปรูปตัวยู นะครับ และระหว่างตัวยูนั้นก็จะมีคลองลัดโพเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับก็จะถึงวัดวัดหนึ่งวัดปริยวาส ซึ่งด้านบนนั้นเขามีการตกแต่งมี การประดับประดาแล้วก็มีการสิ่งก่อสร้างที่สวยๆงามๆนะครับอยู่เยอะเลยวัดปริยวาสนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็มาถึงสะพาน ภูมิพลหนึ่ง วันนี้ผมจะพูดถึงสะพานภูมิพลหนึ่งเท่านั้นนะครับจะไม่พูดถึงสะพานภูมิพลสอง เพราะในตอนต่อไปผมก็จะทำคลิป <coughs> ผมพายไปเรียบร้อยแล้วครับไปถึงสะพานภูมิพลสองระยะทางประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับพายไปแล้ว ก็จะทำคลิปต่อไปนี้เลยนะครับก็วันทั้งวันเนี่ยทำได้เลยนะครับ เราพายมาก็จะพบเรือลากจูงสองลำเป็นเรือเหล็กกำลังลากเรือ ลำเลียงนะครับซึ่งเป็นเรือเหล็กขนาดใหญ่ สามลำนะครับผ่านไปนะครับ ก็วิ่งเร็วดีเหมือนกันนะครับเสียงเครื่องก็ดังเลยนะครับ สะพานภูมิพลหนึ่งนั้น <coughs> ลักษณะของสะพานนั้นก็จะเป็นสะพานแขวน หรือสะพานขึงเหมือนกันตัวลักษณะเสานั้นก็ เป็นสองเสาปลายศอกเข้าหากัน เสานั้นจะตั้งอยู่ฝั่งละต้นนะครับ นะครับเอาละครับเรือก็ผ่านไป ผ่านไปเรื่อยๆนะครับและก็มีเรือจอดอยู่ที่บริเวณกลางแม่น้ำผูก เชือกเอาไว้กับทุ่นลอย ทุ่นลอยเนี่ยนะครับมันก็จะมีเชือกหรือโซ่ นะครับหรือเหล็กไปยึดอยู่กับ สิ่งที่ ยึดติดอยู่กับพื้นแม่น้ำ ก็อาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เขาทำว่าให้เกิดความมั่นคงและให้ทุ่นนี้มันลอยอยู่ด้านบน แล้วเวลาเรือ จะมาจอดแล้วจะมาใช้บริการในการยึด ก็มาเอาเชือกมาคล้องที่บริเวณทุ่นลอยนี้ ทุ่นลอยนี้ก็ถูกยึดอยู่ข้างล่างด้วยโซ่ด้วยเหล็ก กับเสาหลัก <coughs> ที่อยู่ข้างล่างเรือก็ไม่ไปไหนครับก็ลอยอยู่อย่างนี้นะครับ เอาละครับเราก็พายเรือมาถึงบริเวณ ใต้สะพานภูมิพลหนึ่ง ตรงนั้นก็จะมีตึกตึกที่เห็นอยู่นี้คือตึกบริเวณถนนพระรามสามนะครับ ใต้สะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ เวลาการจอดเรือก็ต้องยึดหัวท้ายด้วยนะครับเห็นไหมฮะเมื่อกี้ด้านหัวก็ยึดด้านท้ายก็ยึดไม่เช่นนั้นเรือก็จะหมุนออกไปทางกลางแม่น้ำ <coughs> เป็นการกีดขวางการจราจรทางน้ำ เราเริ่มเห็นโครงสร้างที่ชัดเจนของสะพานภูมิพลหนึ่งซึ่งข้ามจากทางด้านของฝั่งกรุงเทพ ไปยังบริเวณเกาะลัดโพลัดโพนะครับแล้วก็มีทางแยกเป็นวงกลมออกซ้ายออกขวานะครับ เราพายมาใต้แล้วนะครับและเมื่อพายมาถึง บริเวณใต้สะพานและผมถ่ายรูปไปทางด้านทิศตะวันตกก็จะมีอาคารเป็นกองกองอยู่สี่กล่องตรงนั้นแหละครับคือ ประตูระบายน้ำของลัดโพ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่สี่บานประตูนะครับ <coughs> ส่วนทางด้าน ใต้สะพานพระรามโทษครับใต้สะพานภูมิพลทางด้านฝั่งทิศตะวันออกหรือฝั่งกรุงเทพหรือฝั่งถนนพระรามสามนั้นก็จะมีท่าเรือ มีเรือจอดอยู่นะครับเพื่อรับส่งผู้โดยสาร ถ้าเป็นผู้โดยสารที่มาตัวเปล่านะครับไม่มีรถจักรยานไม่มีรถจักรมอเตอร์ไซค์มาหรือไม่มีรถมอเตอร์ไซค์มาก็ เขาคิดค่าบริการเที่ยวละสี่บาท แต่ถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยก็สิบเอ็ดบาทนะครับ <coughs> ก็สามารถคือเอารถไปจอด นะครับแล้วเรือก็ออกจากท่าวิ่งไปฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็จะมีท่าลักษณะเช่นนี้แหละครับเรือก็ไปจอดคนก็ขึ้น นะรถจักรยานยนต์จักรยานยนต์ก็ขึ้น ส่วนคนทางด้านของสองพระประแดงโทษครับทางด้านทางด้านพระประแดงครับใช่ครับก็ลง แล้วก็มาข้ามมาฝั่งนี้ การข้ามเรือนี่นะครับก็จะทำให้ประหยัดมากเลยเพราะว่าถ้าไปทางถนนแล้วมันจะอ้อมหลายกิโลถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเป็นสิบกิโลเลยนะครับ ต้องไปอ้อม <coughs> นี่ก็คือทิวทัศน์บรรยากาศของบริเวณใต้สะพานภูมิพลหนึ่งฝั่งของถนนพระรามสาม นะครับ และเราก็พายเรือเลยสะพานภูมิพลหนึ่งไปก็จะมีวัดอยู่วัดหนึ่งคือวัดด่าน ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรามีกำแพง นะครับด้านข้างๆวัดก็จะมีตึกสูงใหญ่เลยนะครับ แล้วเราก็มาอยู่ที่หน้าวัดด่าน เอากล้องถ่ายรูปถ่ายลงไปทางด้านสะพานพระรามภูมิพลนะครับภูมิพลหนึ่ง ต่อเนื่องกับภูมิพลสองแล้วก็มีทางแยกลง ทางถนนสุขสวัสดิ์หรือไปทาง พระประแดงนะครับก็เป็นการออกแบบที่สวยงามแล้วก็จะเห็นประตูระบายน้ำเป็นคลอง <coughs> เป็นช่องอยู่สี่ช่อง ถ้าเราผ่านประตูนี้เข้าไปนะครับเพียงแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นนะครับก็จะไปพบแม่น้ำเจ้าพระยา สายเนี่ยครับ ที่มันอ้อมแล้วมาบรรจบตรงนี้ นะครับ พอมันอ้อมมาจบตรงนี้เสร็จก็ต้องมีสะพานอีกสะพานข้ามไป สะพานนั้นก็คือสะพาน ภูมิพลสอง ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับเสาสองเสาที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายอ่ะ <coughs> นะฮะนั่นคือสะพานภูมิพลสอง ส่วนสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ทางด้านขวามือเราตามภาพเนี่ยนะครับ ก็คือสะพานภูมิพลหนึ่ง ภูมิพลหนึ่งต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เราก็หันกลับมาที่วัดด่าน ที่หน้าวัดด่านก็จะมีเรือขุด นะ สวยงามวางอยู่หน้าวัดสองสามลำครับ ผมก็เลยเอาเรือที่ผมพายนั้น ดึงขึ้นมาที่บริเวณท่าน้ำของวัดด่าน ซึ่งเราจะพายต่อไปเนี่ยคงจะไม่ได้แล้ว <coughs> เพราะมันสาย เริ่มจะมีเรือใหญ่ๆวิ่ง ก็ไม่จำเป็นก็หลบก่อนแล้วกัน จากนั้นผมก็ นั่งรถรับจ้างไปที่วัดวรจันยาวาส ไปเอารถที่ผมจอดอยู่นั้นกลับมาที่วัดด่านคือที่วัดเนี้ย และจากนั้นก็ยกเรือขึ้นมาทุกบนหลังคารถ ขับกลับบ้านนะครับ ก็เป็นอันว่าเราได้ พายเรือจากบริเวณสะพานกรุงเทพมาจนถึงสะพานภูมิพลหนึ่งระยะทางไม่มากครับประมาณหกกิโลเมตรนะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ